ธีรศิลป์โคตรเทพซัดประตูชัยพาช้างศึกเข้ารอบ ก็จบไปแล้วล่ะครับกับศึก เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม เอ ระหว่างทีมชาติไทยของเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมชาติกัมพูชาที่นำมาด้วยโค้ชเคสุเกะฮอนดะที่สามารถพาทีมชาติกัมพูชาฟอร์มดีอย่างมากในทัวร์นาเมนต์นี้ซึ่งทางด้านเราเองอย่างโค้ชมาโน่โพกิ้งก็ไม่ได้ประมาทในเกมนี้นะครับเพราะต้องบอกว่าถึงไทยจะยังรั้งจ่าฝูงอยู่แต่คะแนนนั้นของเราเท่ากับอินโดนีเซียอยู่ครับซึ่งพวกเขาเป็นรองเราแค่ลูกได้เสียเท่านั้นดังนั้นการที่ไทยเจอกับกัมพูชาต้องบอกว่าต้องเน้นเลยแหละครับเพราะถ้าเกิดพลาดท่าแพ้กัมพูชาขึ้นมาไทยเองก็มีสิทธิ์ที่จะตกรอบเหมือนกันครับซึ่งด้านโค้ชมาโน่เองก็ได้จัดตัวผู้เล่นชุดใหญ่เลยนะครับโดยมาโน่เลือกใช้ในระบบ สี่ สี่ สอง โดยผู้รักษาประตูก็ยังเป็นคนเดิมครับคือกิติพงษ์ภูแถวเชือกกองหลังสี่คนคู่เซนเตอร์เป็นทางพรรษาจับคู่กับกฤษดากาแมนโดยวิงแบ็กทั้งสองฝั่งมาโน่ก็ยังคงเลือกเป็นทางศศลักษณ์กับทางสุพนันท์บุรีรัตน์ขยับมาที่กลางคู่ก็ยังคงใช้เป็นทางธีรทรจับคู่กับสารัตโดยปีกทั้งสองข้างก็ประจำการไปด้วยเอกนิษฐ์ปัญญากับบดินทร์ผาลาโดยมีหน้าคู่เป็นทางธีรศิลป์กับอดิศักดิ์ไกรสอนเลยครับเริ่มต้นมาที่ครึ่งแรกต้องบอกว่ากัมพูชาพวกเขานั้นมาดีเลยครับพวกเขามีโอกาสครองบอลและเกือบที่จะทะลุทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษของไทยได้อยู่บ่อยครั้งและสิ่งที่น่าชื่นชมของนักฟุตบอลกัมพูชานั้นก็คือพวกเขาเล่นกันเป็นระบบอย่างมากครับทั้งการขยับหาช่องการเคลื่อนที่ทั้งยามมีบอลและไม่มีบอลและที่สำคัญการ transition เร็วในแดนกลางของกัมพูชานั้นก็ทำได้ดีเพราะสามารถสังเกตได้เลยว่าในช่วงต้นเวลาในครึ่งแรกนั้นธีรทรบุญมาทันเองก็ไม่สามารถจ่ายบอลแทงทะลุช่องได้เลยครับเพราะการขยับกันเป็นทีมของกัมพูชานั้นทำได้ดีมากและยังมีจังหวะโต้กลับที่อันตรายและเร็วอีกต่างหากต้องยกย่องว่าโค้ชชาวญี่ปุ่นอย่างเคสุเกะฮอนดะนั้นสามารถเนรมิตให้กัมพูชามาไกลมากครับซึ่งไม่แปลกใจเลยในการที่พวกเขาสามารถทำผลงานได้ดีในรายการชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้จนกระทั่งมาในนาทีที่ สี่สิบห้า ครับกัมพูชาเองพวกเขาก็มาทำผิดพลาดกันเองด้วยการไปเตะขาของศศลักษณ์ในกรอบเขตโทษในขณะที่ศศลักษณ์ถึงบอลก่อนจนผู้ตัดสินนั้นเป่าเป็นจุดโทษให้กับไทยและคนสังหารประตูก็คือธีรศิลป์แดงดาที่ยิงอย่างเฉียบคมเข้าไปจบครึ่งแรกต้องบอกว่าถึงไทยจะนำกัมพูชาอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ทว่ารูปเกมของเรานั้นดันเป็นรองพวกเขาอยู่ครับก่อนที่จะเริ่มต้นในครึ่งหลังโค้ชมาโน่ได้ทำการแก้เกมโดยการส่งพิรดล ฉ่ำรัศมีสุมัญญาและชนรงค์ลงมาและได้ขยับธีรทรไปยืนแบ็กซ้ายแทนศศลักษณ์ที่ถูกถอดออกไปจึงทำให้เกมในครึ่งหลังของไทยนั้นดูมีมิติและดูหวือหวามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นชิ่ง หนึ่งสอง ของพิรดลในแดนกลางหรือการที่มีตัวลากเลื้อยอย่างสุมัญญาเองก็สามารถปั่นป่วนแนวรับของกัมพูชาได้ดีมากขึ้นโดยต้องยอมรับว่าหลังจากที่กัมพูชาพวกเขาเสียประตูในครึ่งแรกนั้นส่งผลให้โค้ชเคซุเกะฮอนดะได้ทำการสั่งให้ลูกทีมนั้นดันขึ้นสูงกว่าเดิมโดยจึงทำให้เชฟเกมรับของกัมพูชานั้นไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนในครึ่งแรกครับจนกระทั่งรอยแผลของกัมพูชานั้นจะได้เปิดออกโดยเป็นทางสารัชอยู่เย็นที่จิ้มบอลให้กับสุมัญญาตัวสำรองที่เพิ่งจะถูกส่งลงมาในครึ่งเวลาหลัง ยิงเข้าไปในนาทีที่ สี่สิบเก้า เป็น สอง ประตูต่อศูนย์และหลังจากนั้นทั้งเกมก็เป็นของไทยครับไทยพยายามเข้าทำเพื่อที่จะทำประตูเพิ่มอยู่หลายจังหวะจนกระทั่งไทยเองมาเสียลูกผิดพลาดในขณะที่บดินทร์กำลังเลี้ยงจี้ทำเกมบุกแต่ทว่าเจ้าตัวดันไปเสียบอลให้กับกัมพูชาครับและก็เป็นทางกัมพูชาที่ได้สวนจังหวะเล่นโต้กลับและก็ทำได้ดีด้วยจึงทำให้ไทยนั้นมาเสียประตูในนาทีที่ หกสิบเจ็ด จากเซียนจันเตียที่สามารถซัดประตูตีไข่แตกไทยได้เป็น หนึ่ง ประตูต่อสอง แต่ทว่าไทยนั้นยังสามารถรักษาภาพรวมในเกมการแข่งขันได้ทั้งหมดครับจนกระทั่งมาได้ประตูเพิ่มในนาทีที่ แปดสิบเก้า จากการเข้าทำของธีรศิลป์แดงดาด้วยการพลิกตัวหาช่องยิงอย่างสวยเป็น สาม ประตูต่อหนึ่งปิดกล่องและก็เป็นการเขี่ยกัมพูชาตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยโดยภาพรวมในเกมนี้ในครึ่งแรกดูเกมของไทยนั้นดูอึดอัดมากครับเพราะเชฟการขยับตัวการปิดช่องของทางกัมพูชานั้นทำได้ดีมากต้องบอกว่าดูดีมีอนาคตเลยแหละครับสำหรับลูกทีมของเคซุเกะฮอนดะแต่ถึงจะมีวิธีการเล่นที่ดูดีและมีอนาคตแต่ทว่าความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นกัมพูชานั้นยังคงเป็นรองไทยอยู่พอสมควรครับแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นรูปเกมของไทยเองก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นครับเพราะดูเหมือนจะเป็นการเล่นตามจังหวะของเกมและอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นไทยเองมากกว่าเพราะแท็กติกของมาโน่นั้นต้องบอกว่าดูไม่ออกเลยจริงๆครับว่าไทยกำลังเล่นสไตล์อะไรอยู่ซึ่งตรงนี้คงเชื่อว่าจะเป็นการบ้านชิ้นโตของมาโน่เลยแหละครับซึ่งถ้าหากเจ้าตัวยังเล่นแบบนี้อยู่เชื่อว่าถ้าหากทีมชาติไทยของเราไปเจอกับทีมหัวแถวของอาเซียนอย่างเวียดนามมาเลหรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียเองที่พวกเราเพิ่งจะบุกไปเสมอพวกเขามาต้องบอกว่าเป็นงานยากเลยแหละครับเพราะวิธีการเล่นถ้าเอากันตามตรงดูเหมือนไทยจะเป็นรองพวกเขาด้วยซ้ำแต่ที่ยังโชคดีคือตัวผู้เล่นของไทยนั้นดูจะมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีกว่าก็เอาเป็นว่าจับตาดูโค้ชมาโน่ให้ดีๆเลยแหละครับว่าหลังจบทัวร์นาเมนต์นี้ทางมาโน่ยังจะได้ทำงานต่อกับทีมชาติไทยอยู่หรือเปล่าก็เอาเป็นว่าลองติดตามกันไว้เลยครับโดยผลสรุปจากการที่ไทยชนะกัมพูชาในนัดนี้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งส่งผลให้ทีมชาติไทยของเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของหัวตารางเลยนะครับเพราะอีกคู่นั้นอินโดทำได้เพียงชนะฟิลิปปินส์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งทำให้แต้มของอินโดนั้นเท่ากับไทยแต่ลูกได้เสียของไทยนั้นดีกว่าครับจึงส่งผลให้กลุ่ม เอ นั้นไทยกับอินโดสามารถเข้ารอบรองได้สำเร็จโดยที่ไทยนั้นเข้าไปในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับซึ่งในรอบรองนั้นไทยจะได้เจอกับใครก็ต้องไปดูผลของอีกกลุ่มของกลุ่ม บี ที่จะเตะกันในนัดสุดท้ายในวันอังคารที่สามนั่นแหละครับและก็เอาเป็นว่าก็จบไปแล้วแหละครับสำหรับคลิปนี้กับเรื่องของทีมชาติไทยของเราที่สามารถเอาชนะกัมพูชาได้ด้วยสกอร์เป็นต่อสองประตูส่งผลให้ไทยเข้ารอบไปในฐานะแชมป์กลุ่มได้สำเร็จและเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับแมตช์นี้ของไทยพอใจกับฟอร์มการเล่นมากน้อยแค่ไหนและอยากให้ทีมชาติไทยของเราได้ไปเจอใครในนัดรอบรองก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ